ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กดีมีคุณธรรมใช่ไหมคะ แต่วันนี้ครูกัลจะมาพูดเกี่ยวกับเด็กดีมีมารยาทนะคะ การที่เด็ก ดีมีมารยาทเป็นแบบไหนคะเด็กๆมารยาทอย่างเช่น เวลาเจอผู้ใหญ่เด็กๆเจอผู้ใหญ่เด็กๆต้องทำไมคะ สวัสดีใช่ไหมคะ ให้สวยงามใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะเด็กๆเด็กๆทำยังไงคะเวลาเด็กเดินผ่านผู้ใหญ่เดินผ่านหน้าไปเลยใช่ไหมคะ ค่ะไม่ใช่ใช่ไหมคะ ต้องเดินก้มหลังนิดนึงนะคะ ต้องเดินก้มหลังเวลาเราผ่านผู้ใหญ่เดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งมารยาทอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเข้าแถว นะคะการเข้าแถวเวลาเราไปซื้อของนะคะไม่ว่าจะซื้อที่โรงเรียนหรือว่าซื้อที่ห้างนะคะ เวลาเด็กๆไปกับคุณพ่อคุณแม่เด็กไปซื้อของตามห้างเนี่ยเด็กๆต้องทำยังไงคะเวลาเราจะไปจ่ายตังค์นะคะ ไปแซงเขาเลยได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องต่อแถวให้พนักงานเขาคิดตังค์ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกันเด็กๆมาซื้อขนมที่โรงเรียน เด็กๆก็ต้องต่อคิวใช่ไหมคะ ซื้อขนมนะคะ เพื่อแตะบัตรใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ครูกัลก็จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วให้เด็กๆไปหยิบหนังสือ คุณธรรมนำความรู้นะคะ เล่ม4มาเลยค่ะ เด็กๆไปหยิบมาแล้วใช่ไหมคะ ไปหยิบมาแล้วเปิดหน้าที่19เลยค่ะ เปิดหน้านี้เลยนะคะ เด็กๆเปิดแล้วนะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันเลยค่ะ เขาบอกว่าขีดเครื่องหมายถูก หน้าภาพที่เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขีดเครื่องหมายถูก หน้าภาพที่เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องนะคะเด็กๆมาดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกเด็กๆกลับจากโรงเรียนใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงเดินกลับจากโรงเรียนเจอคุณพ่อคุณแม่ แล้วยกมือไหว้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เด็กๆว่าเด็กๆผู้หญิงคนนี้ทำถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วทำไมคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ถ้าถูกต้องแล้วเด็กๆขีดเลยค่ะ ขีดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กคนนี้มาโรงเรียนตอนเช้าเห็นไหมคะหิ้วกระเป๋าเดินเข้าโรงเรียน คุณครูยืนรออยู่ที่หน้าโรงเรียนเด็กๆคนนี้ ไม่สวัสดีคุณครูเลย เด็กๆคิดว่าเด็กๆคนนี้ ควรปฏิบัติไหมคะ ข้อนี้เด็กๆคิดว่าควรปฏิบัติไหมคะ ปฏิบัติตนเหมือนเด็กคนนี้เด็กๆว่าควรไหมคะ ไม่ควรเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยในช่องนี้นะคะ เอาละค่ะต่อไปข้อต่อไปค่ะ เด็กคนนี้มาวัดนะคะ พอมาเจอพระเด็กๆก็ยกมือไหว้พระนะคะ เด็กๆว่าเด็กคนนี้ทำถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องใช่ไหมคะ ต้องทำเครื่องหมายอะไรคะถ้าถูกต้อง ขีดเครื่องหมายถูกค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วทั้ง3ข้อเลยนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมตรงนี้จะมีชื่อใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนชื่อของตัวเองนะคะ แล้วก็ชั้นของตัวเองทับอะไรเขียนมาด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูกัลก็พอแค่นี้ก่อน อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ